โอเคนะผมตอนนี้ก็อยู่ใน Minecraft ใน map Murder นะครับผมไปเริ่มเลยดีกว่า นี่อยู่ในเกม Roblox นะครับผม เหี้ยโอ้ยคิดถึงมากเลยอะอยู่ดีๆก็รู้สึกอยากกลับมาเล่น Minecraft แบบว่าเนี่ยมินิเกมเนี่ยเอ้ยไม่ได้ไม่ได้เกมดิไม่ใช่ map ตอนแรกผมพูดว่า map โอ้ยเหี้ย innocent กูเป็นคนธรรมดา หลบก่อนโคตรคิดถึงอะไม่ได้เล่นโคตรนาน เดี๋ยวนะผมจำได้ว่าคือคือเกมอะ มันจะมี murder ใช่ไหมแล้วก็มีเหมือนกันตำรวจ คือผมต้องอยู่ให้รอดให้ให้ได้สามนาทีห้าสิบวิแล้วเหมือนมันจะมีทองให้เก็บใช่ป่าวะไอ้เหี้ยที่กูเฮ้ยเหี้ย เสียงแม่งใกล้มากเฮ้ย ทำไมมันฆ่ารัวๆเลยวะ เหี้ยโคตรน่ากลัว ทำไมมันฆ่าแบบรัวๆเลยวะไอ้เหี้ยเหลืออยู่เจ็ดคนละ มีเสียงคนเดินมา เหี้ยโคตรน่ากลัว อ้าว ชนะแล้วไอ้สัตว์เอ้าไม่เปิดประตูไม่ได้วะเฮ้ย ที่ชนะละ บายบายเล่นเล่นอีกรอบ เฮ้ยนี่มันด่านนั่นนี่ว่าโอ้โห ขอร้องอยากเป็น murder สักตาหนึ่งอะไอ้เหี้ยแม่งโอกาสเป็นหนึ่งเปอร์เซ็นต์พ่อมึงตาย โอ้โห เราต้องทำการหาที่ซ่อนนะครับผม อาจจะเป็นสักนี่เมื่อก่อนมันชอบมีพวกนั้นไม่ใช่เหรอวะที่มันเอา skin ตามกำแพงอะทำไมเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ววะ เอ เอฟ เค ยาวๆ เฮ้ย เฮียโอ้มีคนหลบอยู่ตรงนี้ด้วยเนี่ย เฮ้ยนี่มันในเรื่องนั้นนี่ Five Nights at Freddy's วะ อีเฮียนั่นน่ะมันชื่อว่าอะไรวะเออช่างแม่งเถอะไอ้สัตว์ กูจำได้ว่ามันนี่ได้นี่ไง ขอดีๆไป เอ้า เฮียกูตาย กูกำลังจะสุ่มโอ้ กำลังจะสุ่มนี่เลย อันนี้มัน map อะไรวะทำไมจำไม่ได้เลยเฮ้ยว่าไงสตีฟ เอ้าทำไม skin กูกลายเป็นอเล็กวะ skin Roblox กูไปไหนเนี่ย หลบไหนดีวะ เอ้าตกอีกเฮีย เฮ้ยเฮ้ยมึงวิ่งตามกูทำไม เฮียแปลกๆละจะฆ่ากูไหมเนี่ย เราต้องอยู่ที่แบบว่าคนเยอะๆไปนะผม <laughs> ช่วยหรือเปล่าก็ไม่รู้เฮีย เฮ้ยอยู่อย่างนี้ได้ ไอ้เฮียศพคนตายเนี่ยว่ะ โคตรน่ากลัว อ้าว ชนะแล้วไอ้สัตว์ เฮ้ยแบบอะไรวะ ทำไมมันดูสวยอย่างวะเฮีย ไม่เคยเล่นเลย โอ้กูอยากเป็นฆาตกรบ้างอ่ะไอ้เหี้ยกูอยากจะแบบไล่เชือดอะ ไล่เบียว กระโดดวิ่งเท่ากับเร็วไอ้เหี้ยรู้พีสอนไว้ไอ้สัตว์ เหี้ยแม่งแบบแม่งสวยดีว่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวซ่อนข้างบนนี้น่าจะซ่อนได้อยู่ อ้าวเหี้ยขึ้นทางไหนวะ อ้าว ขึ้นทางไหนวะไอ้สัตว์อ๋อไม่ใช่นี่ แล้วเมื่อกี้กูขึ้นได้ไงวะ อ๋อนี่ไง เออ มันก็เสียงฆ่ารัวๆเลย เอ้ย ไอ้เหี้ยนี่งงอ่ะกูกระโดดมาได้ไง อ้าวชนะละ อะไรวะ เอ้า ทำไมอยู่ดีๆ skin กูหายเนี่ย ไอ้เหี้ยกลายเป็นผู้หญิงเลย เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว นี่กูก็เล่นมาเกือบจะครึ่งชั่วโมงแล้วขอไปสักตาเถอะโอ้โหไม่ได้เป็น เล่นเล่นมาสิบกว่าตาแล้วกูไม่ได้เป็นสักตาเลย เฮ้ยผมเพิ่งสังเกต มันมีนี่ด้วยแผนที่ด้วย นี่อะไรเนี่ย อ๋อ เฮียกูตาย โอ้โหแล้วมียศ เอ็ม วี พี บวกอีก เฮียแล้วยศแม่งโคตรแพงอ่ะเท่าไหร่วะ ไอ้ยศมันเท่าเท่าไหร่นะไอ้ สามสิบดอลวะเฮียแม่ง แพงชิบหาย สามสิบหรือเปล่าไม่รู้ผมก็จำไม่ได้ด้วย แล้วกูไม่ได้เป็นสักตาเลยที่มันมีแบบว่าเตอนี่เหมือนใน Roblox ป่าวะ ที่แบบ ซื้อ เติมเงินเพื่อเป็น murder ไอ้สัตว์ ไอ้ skin เท่งวะ ไม่เป็นกระดูกด้วย นี่ของกูก็นี่เลย Roblox ไอ้เฮียเบคอนอ่ะอ๋อเดี๋ยวนะอ๋อเฮ้ยทำไมขอบจอมันมืดๆวะ เออไอ้เฮียหายละผมชอบแบบนี้มากกว่ามันดูสว่างดี เฮ้ยเฮ้ย แมงมุมมาจากไหนเนี่ยแล้วทำไมที่นี่โดนตีอะ อะไรวะ เฮ้ยไอ้เฮียนี่ฆาตกรมั้ยเนี่ย อุ้ย ทำไมที่มีศพ อะไรวะ เอ้าเอ้าไอ้ที่กำลังตั้งค่ากูตายไอ้เป็นวะ เฮ้ยเหี้ยช่างแม่งเหอะ เฮ้ยนี่มันแมปอะไรวะเนี่ยไม่คุ้นเลย เฮ้ยเค้ก โอ้ยเหี้ยกูเป็นไอ้เหี้ยนี่อีกละ กูไม่อยากเป็นนะกูอยากเป็น murder กูไม่อยากมีธนูไอ้สัสเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มันก่อเหตุได้ไงวะ ไอ้ที่ยิงสุ่มไปดีป่าวะนี่อะไรเนี่ย ไม่ไม่อุ้ยเอ้า ไอ้เหี้ยกูตายได้ไงอ่ะ โอ้ไอ้เหี้ยนี่เป็น ไอ้เหี้ยนี่เป็นไอ้สัส ถ้าเกิดรอบนี้กูไม่เป็นอีกนะกูพอแล้วไอ้เหี้ย แม่งไม่ไหวกับเกมว่ะ ผมว่าจะได้เป็นไอ้เหี้ย ขอเถอะรอบนี้ขอได้เป็นสักตาเถอะ โอ้ โอ้ครูเหี้ยไม่ได้เป็นเลย หึ ไอ้เหี้ยโคตรเนียน ดู เหี้ยใครมันจะไปคิดว่ามันทำอย่างนี้ได้อ่ะ กูซ่อนนี่ละ เอ้าเหี้ยธนูตกแล้ว กูว่าซ่อนตรงนี้เนียนจริง ไม่มีใครหาเจอหรอกเว้ย มั้งนะ อ้าวไอ้เหี้ยชนะแล้ว ที่กำลังเล่นโทรศัพท์เลยเหี้ย โอเคถ้าผมก็คลิปนี้ก็น่าจะจบแค่นี้แหละเหี้ยกูไม่ได้เป็นสักตาเลย โอเคผมไปละ กดติดตามด้วย